เปรียบเทียบ iPhone 15 Pro versus iPhone 14 Pro พบความแตกต่างมากกว่า ยี่สิบ จุด Samsung สร้างแอป Try Galaxy ให้ผู้ใช้ iPhone ได้รับประสบการณ์ Galaxy ซี สี่ ห้า Apple กำลังพัฒนาชิป A สิบเก้า Bionic และ M5 สำหรับเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบห้า ติดตามพร้อมข่าวอื่นที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมต้นกล้า พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ เปรียบเทียบ iPhone 15 Pro versus iPhone 14 Pro พบความแตกต่างมากกว่า ยี่สิบ จุด ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด คาดว่า Apple จะเปิดตัว iPhone 15 Series ในวันที่ สิบสอง กันยายนนี้ โดยรุ่นพื้นฐานอาจไม่มีแสงส่องไปถึงมากนัก เนื่องจากรุ่น Pro ถูกลือว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมากกว่า อย่างน้อยก็นับได้ถึง ยี่สิบ รายการที่แตกต่างไปจากรุ่นก่อน สรุปความแตกต่างระหว่าง iPhone 15 Pro กับ iPhone 14 Pro วัสดุตัวเครื่องเปลี่ยนมาใช้ไทเทเนียม ขอบมุมโค้งมนเล็กน้อย iPhone 14 Pro เป็นสแตนเลสเกรดศัลยกรรม ขอบมุมเป็นสันเหลี่ยมชัดเจน ขอบจอแสดงผลระยะห่างระหว่างขอบด้านข้างถึงขอบหน้าจอบางเพียง หนึ่งจุดห้าห้า มิลลิเมตร iPhone 14 Pro ขอบหน้าจอบาง สองจุดหนึ่งเจ็ด มิลลิเมตร ขอบด้านข้างหนาขึ้นเล็กน้อยอยู่ที่ แปดจุดสองห้า มิลลิเมตร iPhone 14 Pro ขอบด้านข้างบาง เจ็ดจุดแปดห้า มิลลิเมตร ได้รับปุ่ม Action ที่ทำหน้าที่คล้ายปุ่ม Action ของ Apple Watch Ultra โดยมาแทนที่ปุ่มสวิตช์ปิดเสียงที่ใช้มาตั้งแต่ iPhone รุ่นแรก พอร์ตเชื่อมต่อ ยู เอส บี ซี รองรับความเร็วในการถ่ายโอนข้อมูล ยี่สิบถึงสี่สิบ กิกะบิตต่อวินาที iPhone 14 Pro ใช้พอร์ต Lightning มีความเร็วสูงสุด สี่ร้อยแปดสิบ เมกะบิตต่อวินาที กล้อง telephoto แบบ Periscope ซูม optical สูงสุด หก เท่า แทนที่กล้อง telephoto แบบเดิม ซึ่งซูม optical สูงสุด สาม เท่า แต่อาจมีเพียงเฉพาะรุ่น iPhone 15 Pro Max เท่านั้น กล้องหลักหรือกล้อง Wide มีขนาดรูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด กล้องหลักของ iPhone 14 Pro มีขนาดรูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า LiDAR Scanner ได้รับการปรับปรุงประสิทธิภาพให้ดีขึ้น ชิป A สิบเจ็ด Bionic สร้างขึ้นด้วยกระบวนการ สาม นาโนเมตร iPhone 14 Pro ใช้ชิป เอ สิบหก Bionic ระดับ ห้า นาโนเมตร ซึ่งจะถูกส่งต่อไปยัง iPhone 15 และ iPhone 15 Plus จอแสดงผล โอ แอล อี ดี ใช้ชิป driver ยี่สิบแปด นาโนเมตร ช่วยให้ประหยัดพลังงานมากขึ้นเมื่อเทียบกับชิป driver สี่สิบ นาโนเมตร ที่ใช้ใน iPhone 14 Pro ความจำแรม แปด กิกะไบต์ และ iPhone 14 Pro มีความจำแรม หก กิกะไบต์ ชิป Ultra Wideband ใหม่ สร้างขึ้นจากกระบวนการ เจ็ด นาโนเมตร ชิป Ultra Wideband ของ iPhone 14 Pro ที่เรียกว่าชิป ยู วัน มีขนาด เก้าสิบ นาโนเมตร ชิปโมเด็ม Qualcomm เอ็กซ์ เจ็ดสิบ iPhone 14 Pro ใช้ชิปโมเด็ม Qualcomm เอ็กซ์ หกสิบห้า รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi หก อี จากรุ่นก่อนที่รองรับ Wi-Fi หก สนับสนุนมาตรฐานการชาร์จไร้สาย คิว ไอ สอง จากรุ่นก่อนได้รับมาตรฐาน คิว ไอ การชาร์จไร้สายด้วยอุปกรณ์จากผู้ผลิตรายอื่นสามารถชาร์จได้สูงสุด สิบห้า วัตต์ จากเดิมที่จำกัดไว้ เจ็ดจุดห้า วัตต์ รองรับชาร์จเร็วแบบใช้สาย สามสิบห้า วัตต์ ขณะที่รุ่นก่อนสูงสุด ยี่สิบเจ็ด วัตต์ ที่เก็บข้อมูลในตัวอาจเพิ่มขึ้น สอง เท่าทุกตัวเลือก สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ หนึ่ง เทราไบต์ สอง เทราไบต์ iPhone 14 Pro มีความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ หนึ่ง เทราไบต์ iPhone 15 Pro จะมาในสี Silver Gold Space Black Dark Blue และอาจมีสี Dark Red ให้เลือกด้วย iPhone 14 Pro เปิดตัวในสี Deep Purple Silver Gold และ Space Black แถมสายชาร์จ ยู เอส บี ซี to ยู เอส บี ซี แบบถักยาว หนึ่งจุดห้า เมตร iPhone 14 Pro แถมสายชาร์จ ยู เอส บี ซี to Lightning ยาว หนึ่ง เมตร เนื่องจากมีการปรับปรุงหลายส่วน ทำให้ iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max ถูกลือว่าจะมีราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว สามหมื่นแปดพันสามร้อยเก้าสิบ บาท ถึง สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ขณะที่ iPhone 14 Pro และ iPhone 14 Pro Max มีราคาเริ่มต้น เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถึง สามหมื่นแปดพันสามร้อยเก้าสิบ บาท ที่มา MacRumors Samsung สร้างแอป Try Galaxy ให้ผู้ใช้ iPhone ได้รับประสบการณ์ Galaxy Z Fold ห้า Samsung พยายามดึงดูดผู้ใช้ iPhone หันมาใช้สมาร์ทโฟนจอพับได้ Galaxy Z Series โดยการสร้างวิดีโอโฆษณาออกมาหลายชุดภายใต้แคมเปญ Join the Flip Side หรือยอมพับซะดีๆ และล่าสุดได้สร้างเว็บแอป Try Galaxy เพื่อให้ผู้ใช้ iPhone ได้รับประสบการณ์ Galaxy Z Fold ห้า วิธีทดลองใช้งาน Galaxy Z Fold ห้า บน iPhone ทำได้ง่ายๆ แต่ต้องมี iPhone สอง เครื่อง โดยทั้ง สอง เครื่องต้องมีแอป Try Galaxy ซึ่งสามารถเข้ารับแอปได้ที่เว็บไซต์ Try Galaxy จากนั้นใช้ iPhone สแกน คิว อาร์ Code เพื่อติดตั้งแอปลงบนหน้าจอหลักของ iPhone ทั้ง สอง เครื่อง เพื่อให้ทั้งคู่ซิงก์กัน เพื่อจำลองประสบการณ์ Galaxy Z Fold ห้า บนหน้าจอ iPhone ทั้ง สอง เครื่อง ทั้งนี้การใช้งาน Try Galaxy บน iPhone ไม่สามารถใช้งานได้เต็มรูปแบบ แต่ลองฟีเจอร์บางอย่างที่มีอยู่ใน Galaxy Z Fold ห้า เช่น การทำงานแบบ Multitasking ดูวิดีโอแบบแยกจอ และมีเกม Air Hockey ให้ลองเล่นด้วย ที่มา MacRumors Apple กำลังพัฒนาชิป A สิบเก้า Bionic และ M ห้า สำหรับเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบห้า ชิป A สิบเจ็ด Bionic และ M สาม ยังไม่ได้เปิดตัว Apple ก็เตรียมพร้อมสำหรับชิปในอนาคตอีก สอง ปีข้างหน้า โดยพบว่ากำลังพัฒนาชิป A สิบเก้า และ M ห้า สำหรับเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบ สิบห้า เอลลี่เจ้าของบัญชี X หรือ Twitter แอท ขีดล่าง ออเรนรา หนึ่ง เอ็น พบว่า Apple กำลังพัฒนาชิป A สิบเก้า Bionic และ M ห้า อ้างอิงจากชื่อรหัส ไอ ดี ของ ซี พี ยู โดยชิป A สิบเก้า Bionic มีตัวเลือกเดียว แต่ชิป M ห้า ประกอบไปด้วย M ห้า M ห้า Pro M ห้า Max M ห้า Ultra ทั้งนี้สเปคชิป A สิบเก้า Bionic และ M ห้า ยังไม่ถูกเปิดเผยออกมา แต่คาดว่าจะถูกสร้างขึ้นบนกระบวนการผลิต สอง นาโนเมตรของ ที เอส เอ็ม ซี ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ Apple Vision Pro พร้อมวางจำหน่ายในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสี่ จะมาพร้อมพื้นที่เก็บข้อมูลในตัว หนึ่ง เทราไบต์ ถึงแม้ Apple Vision Pro จะได้รับการเปิดตัวทางการแล้วในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา แต่ยังไม่พร้อมวางจำหน่ายจนกว่าจะถึงปีหน้า นั่นทำให้ Apple ยังไม่ได้ให้รายละเอียดทางเทคนิคที่สำคัญหลายอย่าง เช่น พื้นที่เก็บข้อมูลในตัว แหล่งข่าวในฝรั่งเศสอ้างว่า เมื่อ Apple Vision Pro พร้อมวางจำหน่ายในปี สองพันยี่สิบสี่ จะมาพร้อมพื้นที่เก็บข้อมูลในตัว หนึ่ง เทราไบต์ แต่ยังไม่ชัดเจนว่าจะมีตัวเลือกอื่นหรือไม่ เช่น iPhone 14 Pro มีให้เลือก สี่ รุ่น ได้แก่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ หนึ่ง เทราไบต์ อย่างไรก็ตาม Apple Vision Pro เป็นอุปกรณ์ที่ควรมีพื้นที่เก็บข้อมูลในตัวสูงเป็นพิเศษเพื่อรองรับไฟล์ขนาดใหญ่ อย่างเช่น วิดีโอเชิงพื้นที่ รวมไปถึงการบันทึกวิดีโอ ทรี ดี ที่จำเป็นต้องใช้พื้นที่มากกว่าวิดีโอทั่วไป ที่มา iDownload Blog และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว ด้วยครับ ผมต้นกล้า สวัสดีครับ